ตั๋วตั๋ว โป้ดกอ ข้าวโพดถือเป็นหนึ่งพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย เนื่องจากมีพื้นที่เพาะปลูกอยู่ทั่วทุกภาค นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีการส่งออกข้าวโพดหวานมากที่สุดในโลก ตีเป็นมูลค่าสูงถึง 6,800 ล้านบาท ปัจจุบัน โรงงานอุตสาหกรรมข้าวโพดในประเทศไทยส่วนใหญ่ มีการรับวัตถุดิบข้าวโพดทั้งฝักเข้ามาวันละประมาณ 170,000 กิโลกรัม โดยตลอดกระบวนการผลิตจะเกิดของเสียมากถึง 60% อันได้แก่ไหมข้าวโพด ซัง และเปลือก โดยจะถูกนำไปขายต่อในราคาถูก เพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์ต่อไป แต่รู้ไหมว่าเวสจากอุตสาหกรรมอย่างไหมข้าวโพด มีประโยชน์มากกว่าจะเป็นเพียงแค่อาหารสัตว์ หรือถูกเผาทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย โดยข้อมูลจากงานวิจัยต่างๆ พบว่าไหมข้าวโพดอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ มีโพแทสเซียมสูง ช่วยขับปัสสาวะ คุมน้ำตาลในเส้นเลือด และลดอาการตัวบวมได้ ซึ่งในท้องตลาดปัจจุบัน นวัตกรรมอาหารจากไหมข้าวโพด จะพบเพียงแค่ผลิตภัณฑ์ชาไหมข้าวโพดจากต่างประเทศเท่านั้น พวกเราทีมข้าวโพดไหม จึงมีความสนใจที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยใช้วัตถุดิบหลักจากเกษตรกรไทยอย่างข้าวโพด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับ และสร้างคุณค่าใหม่ให้กับภาคเกษตรกรรมของไทย ข้อมูลจากแกนวิวรีเสิร์ชในปี 2018 ได้คาดการณ์ไว้ว่า ผลิตภัณฑ์เยลลี่จะมีมูลค่าทางการตลาดรวมมากถึง 17.7 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2025 และเมื่อทดสอบความต้องการของผู้บริโภคเป้าหมายเบื้องต้นจำนวนทั้งสิ้น 331 คนด้วยวิธี A/B Testing ระหว่างเยลลี่บุกเขียวหนึบกับเยลลี่พร้อมดื่ม พบว่าผู้บริโภคจำนวนทั้งสิ้น 199 คน ให้ความสนใจในผลิตภัณฑ์เยลลี่บุกเขียวหนึบมากกว่า ทำให้เกิดขึ้นเป็นแนวคิดผลิตภัณฑ์โป้ดก่อ เยลลี่บุกเขียวหนึบจากน้ำไหมข้าวโพด กลุ่มเป้าหมายหลักของโป้ดก่อคือวัยรุ่นและวัยทำงาน ช่วงอายุตั้งแต่ 16-35 ปีที่รักสุขภาพ และต้องการดูแลตัวเอง โดยจากการสำรวจข้อมูลของสสส พบว่าคนวัยรุ่นวัยทำงานมักละเลยในการใส่ใจดูแลสุขภาพ ไม่ออกกำลังกาย และมักบริโภคอาหารที่มีรสชาติหวาน เค็ม มัน ส่งผลให้มีแนวโน้มในการเกิดโรคเรื้อรังในกลุ่ม NCD เพิ่มขึ้น การเลือกบริโภคของที่อร่อยและดีต่อสุขภาพอย่างโป้ดก่อ จึงเป็นอีกหนึ่งทางที่สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคได้ ด้วยประโยชน์ที่มากมายจากวัตถุดิบหลักอย่างไหมข้าวโพด โดยสามารถหาซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์และโมเดิร์นเทรดต่างๆ ในราคา 62 บาท นอกจากนี้โป้ดก่อยังได้นำเอาหลัก BCG Economy มาประยุกต์ใช้ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ โดยอาศัยความร่วมมือจาก Key Partner ทั้งจากภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมของไทย เพื่อกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตั๋วตั๋ว โป้ดกอ อร่อยง่าย เคี้ยวสนุก สุขภาพดี ก็เติงหา โป้ดกอ